เริ่มด้วยเรื่องที่สะเทือนใจ อิสราเอลเปิดเผยว่าศพ 3 ศพที่ฮามาสส่งกลับมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ใช่ร่างของตัวประกันทั้ง 11 คนที่ยังคงถูกกักไว้ในฉนวนกาซา แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าติดตามมากขึ้น ลองมาดูกันว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้เปิดเผยอะไรบ้าง และทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ทางการอิสราเอลได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าศพผู้เสียชีวิตทั้ง 3 รายที่ได้มาระหว่างการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มฮามาสผ่านทางสภากาชาดในฉนวนกาซาเมื่อวันศุกร์ก่อนหน้าไม่ได้เป็นร่างของตัวประกันรายใดรายหนึ่งจากทั้ง 11 คนที่ยังคงถูกกักไว้ในพื้นที่กาซาแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าศพเหล่านี้เป็นของใครกันแน่หากคุณเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์นี้ลองนึกภาพดูว่าการระบุตัวตนศพในสถานการณ์สงครามนั้นยากแค่ไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องตรวจสอบเอกสาร แต่ต้องพึ่งพาวิทยาศาสตร์ เช่นการตรวจ DNA เพื่อให้แน่ใจว่าถูกต้อง การแลกเปลี่ยนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลส่งคืนร่างชาวปาเลสไตน์จำนวน 30 รายกลับไปยังฉนวนกาซาในวันศุกร์นั้นเอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงแลกเปลี่ยนที่กลุ่มฮามาสได้ส่งมอบร่างตัวประกันที่ถูกต้องอีก 2 รายไปก่อนหน้านั้น ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการพยายามรักษาความสมดุลในข้อตกลงที่เปราะบางนี้ ฝ่ายติดอาวุธของฮามาสได้ระบุว่าพวกเขาเสนอตัวอย่าง DNA จากร่างที่ยังไม่สามารถระบุได้ให้อิสราเอลตรวจสอบตั้งแต่วันศุกร์ แต่ทางอิสราเอลปฏิเสธข้อเสนอนี้และยืนยันว่าจะรับร่างทั้งหมดไปเพื่อทำการตรวจสอบเองสุดท้ายฮามาสจึงตัดสินใจส่งมอบศพเหล่านี้เพื่อหยุดข้อกล่าวหาจากอิสราเอล ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนอาจเห็นว่ามันเป็นการป้องกันตัวที่ดี แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจเป็นการล่าช้าในกระบวนการระบุตัวตนที่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซาประสบปัญหาใหญ่ในการระบุตัวตนของร่างเหล่านี้ เพราะขาดแคลนอุปกรณ์ตรวจ DNA ที่จำเป็นส่งผลให้เกิดการส่งคืนศพผิดคนผิดเรื่อยเปื่อยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหากใครคิดว่าการระบุตัวตนศพเป็นเรื่องง่ายลองจินตนาการดูว่าหากไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยเช่นในกรณีของภัยพิบัติธรรมชาติหรือสงครามทำให้ขั้นตอนนี้ซับซ้อนขึ้นมาก มันอาจนำไปสู่ความสับสนและความเจ็บปวดเพิ่มเติมสำหรับครอบครัวที่สูญเสีย นับตั้งแต่ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมกลุ่มฮามาสได้คืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 17 ราย และยังคงเหลืออีก 11 รายอยู่ในฉนวนกาซา พวกเขาคืนร่างประมาณ 1-2 รายทุกๆ 2-3 วัน โดยอ้างว่าศพถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังจากสงครามทำให้การค้นหามีความยากลำบากในขณะที่อิสราเอลก็เร่งรัดให้การแลกเปลี่ยนดำเนินไปอย่างรวดเร็วขึ้นเพื่อลดความทุกข์ทรมานของครอบครัวที่รอคอย แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและอาจจะเป็นข้อถกเถียง ข้อตกลงหยุดยิงที่อ่อนไหวนี้เผชิญกับความท้าทายรุนแรงที่สุดในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่ออิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศทั่วฉนวนกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 คนทางการอิสราเอลอ้างว่าการโจมตีนี้เป็นการตอบโต้ต่อการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธที่สังหารทหารอิสราเอลหนึ่งนายในเมืองราฟาทางใต้ของกาซาซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวงจรความรุนแรงที่ยากจะหยุดยั้งแต่หลายคนอาจถกเถียงว่าการโจมตีเช่นนี้จะนำไปสู่การหยุดยิงที่ยาวนานหรือกลับกลายเป็นตัวจักร ดูชนวนให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้น และส่วนนี้คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปว่าการกระทำแต่ละครั้งอาจมีผลกระทบลึกซึ้งต่อการเจรจาสันติภาพในอนาคต เพื่อติดตามข่าวต่างประเทศล่าสุดคุณสามารถเยี่ยมชมที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา AppNews https://appnews.com t c o s s ไงซบสามเซฟ6 e 7 a c e 6 4 5 4 8 b 6 8 3 d 33 cap 8 8 6 1 4 b 8 4 0 แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ การแลกเปลี่ยนศพและการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเป็นการกระทำที่สมเหตุสมผล หรือเป็นการทำลายข้อตกลงหยุดยิง คุณเห็นด้วยกับฮามาสที่ส่งศพเพื่อป้องกันข้อกล่าวหา หรือคิดว่ามันเป็นการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อร่วมสนทนากันเถอะ ใครรู้บ้างว่ามุมมองของคุณอาจจุดประกายความคิดใหม่ให้กับผู้อ่านคนอื่นๆ